สวัสดีครับวันนี้พบผมทัดคงนะครับวันนี้เราก็จะมาเรียชันอีกเช่นเคยนะครับผมซึ่งวันนี้นั้นเราก็จะมาเดเรียชันเกิดม่ที่ก็เป็นสลามไปซะแล้วใน e p ีที่11หรือตอนที่11นะครับผมซึ่งความเดิมจากตอนที่แล้วนั้นนิมรุนั้นได้ตั้งชื่อกับเผ่าโอเกอร์หคนใช่ไหมหกเนาะแล้วก็นิมรุนกก็ตั้งชื่อให้ว่าเบนิวารุกับชูนะแล้วก็อีก4คนยังจําไม่ได้เดี๋ยวจะใช้เวลาจำเอานะโอเคแล้วก็ได้มีเผ่าอ็อกใช่ไหมไอเผ่าหมูอ็อกประมาณ สองแสนตัวเออกำลังเริ่มบุกเมือง,งต่างๆแล้วก็เผาริาร์ดแมนจะเป็นเผากิ้งกะเลยแบบต้องขอกำลังเสริมเนาะซึ่งอีพีนี้ให้ผมเดานะไอ้พวกริตร์ดน่าจะมาขอกำลังเสริมที่หมู่บ้านที่มรูรุแหละอืมจะเป็นยังไงก็รอติดตามต่อเนาะโอเคครับก่อจะเริ่มคลิปนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดซับสไคร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจสำับคลิปต่อไปนะครับผมโอเคครับถ้างั้นเราก็ไปเริ่มดูเลยนะครับผม อ๋อชุนะทอผ้าเก่งเนาะนะอืมฮ่าฮ่าฮ่าชิออ,อนสีส でもいいのですよいいえ姫それには及びません私がきちんとせ話い、たします、ジャンムル、ジャリムル、なり <laughs> は私たちにとシオンど <laughs> <laughs> らがいおい <laughs> え方りやんだよな。<laughs> <laughs> ริมรู้ยังไม่รู้เลยว่าต้องการทำอะไรทำไมหน้ามันดูแบบเปลี่ยนกันหมดเลยว่จาจักม่งชื่อนะชิออนใช่ไหมรู้สึกว่าชิออนทำอาหารไม่ดีน้องให้เดานะเออสกิลยากล่างไอ้สามคนนี่ไม่มีพิลุธ เออมันทำไมดิเบนนี่มัน,ร,มนมรู้มันดูมรู้สุดหรอวะโหอ, <co z> อะไรวะเนะี่ย <c oughs> ใช่โอ้ มันเหมือนอะไรหน้าตาถ้ามันไม่มีสีอะไรมันก็ดูเหมือนของหวานอาจะแบบดูออลา่าอะไรเงี้ยตุกม,มีปากเริ่มเนใช่ไหมโอ้ไม่ไมไมน่ายใช่แล้วเ <c oughs> ข้าปากใครอ่ะโอ้โกบุษ t

ガローズコーヤーとののシューラー。ごぶりんがガローそさら <laughs> に言えば、そのゴブリンたちの親ならば。そのスライムを支配下に置けば、ガロー族をも支配できるということだ。どうそのあお โอ้ดูขนาดสัตว์เลี้ยงมันยังอวยมันเลยอืมตีเหล็กเหมือนกันเนาะโหอีกาบิลงใช่ไหม กูเกลียดพวกมันมากเลยแล้วแสงมาจากไหนกันเนี่ย ろうぞくを飼いならした者がいるそうだな。そいつは幹部に引き立ててやる。連れてくるがいいぞ。こいつ殺していいですか。いいよ。たのは俺なんですけど。スライムが冗談を言うでない。ランが。ここに。お前に話があるそうだ。聞いて差し上げろ。

เอาวโยนไปเลยอละยอะคุปต,ตายหายไปแล้วฮู้ออกไปจากเงา

オークと戦うのに協力しろという話なら検討しておくが、敗家になるのは断る。今日のところはそいつを連れて帰れ。これで終わりではないぞ。何物も。さてと、今後の方針を立てないとな。二パー多く。二十万のオーク。その本体が。 海外に沿って北上している20万か実感が湧かないほど馬鹿げた数だな多くの目的って何なんだろうなこの信仰に本能以外の目的があるってなら何かしらバックの存在を疑うべきだろうなうんバックの存在だべか例えば魔王とかかま、今のところ何の根拠もないが魔王だとしても クル<タッ>シズさんを苦しめたレオンタタカゲノスケースタカノセワー。シオマタトウ。え、ユニスキュータンキラゲメンユニコモンスタードケ。はい。ニジューマンモノグンゼウォークがトースト<タッ>ステ<タ>キットモノグのミス<タッ>。ます接触リムル取りニいでもらいたいと思う

ちょっと待って待って待っていって待って待って待っのトレて待っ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 っと、トレて待っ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 て待 本日はお願いがあってまかりこしました。リムルテンペスト、魔物を滑るものよ。あなたにオークロードの討伐を依頼したいのです。スト、はい、ーバツ、はい、オイライスティノです。ホエダ。ハビー、ケーピングトーピング ไอ้พวกลิซ่าแมน,นกาบิลุเนาะมาขอเจราจาเนาะไม่ใช่มาเจราจาหรืแบบมาขอให้ลิมบุลุเป็นลูกน้องเป็นใครใคร,ใครยอมปะ <c oughs> แล้วลิมบุลุก็หัวร้อนนะทั้งหมู่บ้านเลยมั้งหัวร้อนเลยคนี้ตอนนั้นหัวร้อนหมดเลยแต่ผมขัดใจนะถ้าลิมบุลุโชว์ร่างไปไมันน่าจะไอ้กาบิลุน่าจะเงียบไปแบบโชว์ร่างแบบนี้แล้วก็เหมือนตอนที่สู้กับเบนิมบุลุโชว์พลังสักนิดนหนึ่งงให้มันดูแบบโอเคแต่ไม่เป็นไร อย่างน้อยก็เห็นสกิลโกบตะอยู่นะว่าโกบตะมันเก่งแค่ไหนนั่นแหละแล้วก็ตอนนี้อันนี้มันรู้ได้รายเอชใช่ไหมแบบมาขอให้กำจัดออกหลอดใช่ไหมเป็นแบบเป็นควสเป็นภารกิจเนี่ยโอเคพี่นี้เธอว่าสนุกอยู่นะแต่ผมไม่ค่อยชอบตอนที่ไอ้กาบิโรมามันน่าเบื่อไม่จริงๆมันมันน่าเบื่อนะไอชอบมันแบบกาบิโรรู้อยู่มันมันสั ันสนุกมันไม่ดูแบบเนี้ยแต่แบบถ้าเยอะๆเกินมันก็หน้าเบื่อใช่ไหมฟังบ่อยๆเกินเนี้ยเออแล้วก็แบบดูพฤติกรรมมันดีแบบชั่วชั่ออะไรของมันก็ไม่รู้โอเคครับถ้าชอบอีพีนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ส r i b ตนะครับเพื่อเป็นกำลังใจผมทำคลิปต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวแล้วก่อนสวัสดีครับบ่อย